ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาที่ช่องนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ตรงนี้แล้วเพื่อจะให้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนี่ยก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อให้มันขึ้นแจ้งเตือนนะครับโอเค ก็ถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลย
Maybach music.
เอาเลยนะก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะ วันนี้อยู่ในเอ่อวันนี้จะมาเล่น Free Fire นะครับ โดยจะใช้ปืนนี้ นี่ปืนนี้ ก็คือปืน พี เก้าสิบ นั่นเองทั้งเกมนะย้ำนะทั้งเกมนะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปแรกที่พี่เนี่ยทำไปนะ ก็จะเป็นคลิปเล่นปืน M M ห้าร้อยทั้งเกมนะ ก็คือคลิปนั้นเป็นคลิปเก่านะครับผม ก็ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม โอเคนะ ก็กดตัวตรงรูปตัว ไอ ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ โอ้โดนโดนมองไม่เห็นมองไม่เห็นมัวพูด <laughs> วันนี้จะมาเล่น พี เก้าสิบ ทั้งเกม โอเค เดี๋ยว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 จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน คือปืนเนี้ยมันเป็นปืนระยะไกลนะ มันไม่สามารถยิงไกลได้นะครับผม อืมแตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งจังหวะนี้แตกหนึ่ง คือผมก็จะเก็บปืนอื่นไว้ป้องกันตัวด้วย เอ้ย ไม่เอา เอาเป็นว่าเราทิ้งเลยดีกว่านะครับ ในเมื่อเราใช้ พี เก้าสิบ ทั้งเกมแล้วเราจะไม่เล่นปืนอื่นด้วยเลยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ชื่อคลิปว่า พี เก้าสิบ ทั้งเกมนะ ทิ้งหมดเลย ทิ้ง โอเค ตอนนี้ได้ได้ยินเสียงคนนะ ผมได้ยินเสียงคน นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค โอเค นั่นนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น โอเค มันไปทางนู้น มันไปทางนู้น มันอ้อม มันขึ้นบน มันขึ้นบน ผมตาม ผมตาม มัน มันขึ้นบน ผม บน มัน มันบวกกันอยู่ มันบวกกันอยู่ ตอนนี้มันบวกกันอยู่นะ ผมจะไม่เข้าไปสมทบนะ ผมจะรอดู เอ้ย ทำไมมันไม่ยิงกันนะ เฮ้ย มันไม่ยิงกัน หัวแตก หัวแตก ขอย้ำหัวแตกครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้หัวแตกไปหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวค่อยทิ้งแล้วกัน อ๋อ ตอนนี้ผมไม่เห็นอีกตัวหนึ่งนะไงอยู่นู่น ผมจะเข้าชาร์จมันเลยนะครับ เพราะว่า พี เก้าสิบ มันไม่สามารถยิงระยะไกลได้ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คนละ ไอ ดี กันนะ ไอคนละ ไอ ดี ที่เล่นปืน เอ็ม ห้าร้อย ทั้งเกมนะ ไอ ไอ ดี นั้นมันมีแต่บอทนะ ผมก็เลยไม่เล่นนะครับผม โอ้ยมันยิงมา มันยิงมา จุก สเต็ปจุก กระโดด กระโดดยิง กระโดดยิง จะไปไหน จะไปไหนอะจุกจะไปไหน จะไปไหน แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมก็สองคิว ผมก็เก็บของมันก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการทิ้ง เฮ้ยเนี่ย เจออีกตัว เจออีกตัว หัวแตกหัวแตก โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในวงนะครับผมเราอยู่เมือง เมืองพีกนะเมืองพีกเมืองพีกครับเราอยู่เมืองพีก โอเคก็เดี๋ยว มันมีเสียงคนยิงกัน โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง แตกครับผมแตก โอ้ยแตกแตกแตกมันแตกครับมันแตกอ๋อตอนนี้ผมไม่เห็น คนที่ยิงเขาเลยนะ ไปไหนวะ ผมไม่รู้กันไปไหน น่าจะอยู่ข้างบ้านนะครับผมโอเคตอนเอ้ยนั่นไงนั่นไงไม่ไม่คนละตัวนะจะคนละตัวกันกับที่ยิงเขาคนนี้นะ รู้สึกว่าจะวิ่งไปตรงนู้นเดี๋ยวผม ไล่ล่าเลยโอ้ยมันมันเจอผมมันเจอผม โอ้ยสองตัวสองตัวครับ สองตัวสองตัวทำไมมันไม่ยิงกันวะเออมันยิงกันอยู่แต่นั้นมันจะมาฆ่าผม โอเคแตกครับ โอ้ยกระสุนผมหมด ผมจะโอ้ยไม่เป็นไรเขาหนีไปละดีเลยผมจะได้ไม่ต้อง ไอ้นี่ โอเคตอนนี้กระสุนผมกลับมาละ คือตอนนี้ประเด็นคือผมไม่มีกระสุน พี เก้าสิบ เหลืออยู่สามสิบนัดนะครับผม ไม่เป็นไรนะเราใช้เราใช้มีดก็ได้เอ้ยเราใช้ดาบคาตานะซามูไรเคนคูกุโก้ก็ได้นะครับผม เนี่ยครับสปริโลกุกู้เลยนะครับผม <laughs> โอเคเฮ้ยนะมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นผมจะไปตามล่ามันนะครับผม เรียกได้ว่าตามล่าอีน้าหนอนกันเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าผมทิ้งปืนที่ไม่ใช้ก่อนรู้สึกจะเกะกะตาเราจะเหลือแค่ พี เก้าสิบ เพื่อความ soft โอเคเราจะเข้าไปชาร์จมันเนื่องจากมันยิงระยะเอ่อระยะไกลไม่ได้อยู่แล้วนะเจ้า พี เก้าสิบ เนี่ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยสองตัวสองตัว มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่ อุ้ยคนนั้นน่าจะเซียนช่ำชองช่ำชัยและชักว่าว
What? What the fuck?
ทุย โอ้ยผมสู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้เชี่ย ผมต้องจุก เอาตายโอ้ what the fuck โอเคครับคราวนี้ผมก็จะลงเมืองเมืองเอ่อหอหอนาฬิกานะหอนาฬิกาเพราะว่าปักกี้ลงผิดพลาดไปนิดตาแรกนะมันก็เลยแบบไม่ได้แชมป์นะเออเดี๋ยวคราวนี้พี่ก็จะลงหอนาฬิกานะ โอเคก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผม เพราะว่าเขาอาจจะสอยผมล่วงกลางกาดได้นะครับ โอเคโอเคผมต้องเก็บลูกซองไว้ป้องกันตัวก่อน เพราะว่าถ้าถ้าหาพีกระสุนนี้มีหวังตายแน่นอน โอเคได้ได้ลูกซองแล้วครับได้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 ลูกซองแล้วได้ลูกซองแล้ว อันนี้ผมเปิดเก็บออโต้ไว้ผมจะคอยปิด รู้สึกว่าเขาจะหายไป ไม่ไม่เป็นไรนะครับเขาน่าจะเข้าไปในบ้านนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมหยิบ ไม้ไม้เอ่อไม้เบสบอล โอเค รู้สึกว่าเขาหายไปนะผมหาเขาไม่เจอนะครับ น่าจะอยู่ในบ้านเดี๋ยวผมเข้าไปดูในบ้านดีกว่าเพื่อนเจอเขานะครับผม ทางดีๆมีเข้าเราไม่เข้าแล้วเข้าทางหน้าต่างเลยนะครับผมโอเคเจอใครนี่กดหมดแมกกาซีนนะครับผมบอกไว้ก่อนบอกตรงนะ โอเคก็ ไม่มีใครนะครับผมยังไม่เจอใครนะ โอเคเราก็ไม่เจอเจอกระสุน P P เก้าสิบ แล้วโอเคเราใช้ เอ็ม พี ไฟว์ ก่อนแล้วกันนะมันก็ใกล้เคียงกับ พี เก้าสิบ นะ โอเคนะครับผมหรือเปล่านะไม่เป็นไรเราใช้ไปก่อนนะเรายังไม่เจอ เสียงปืนเสียงปืนมาแล้วโอเคนะครับเสียงปืนมา ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็จะให้เขาไปเกิดใหม่นะเขาอ่ะเขาเปิดแล้วก่อนแล้วก็เปิดตามนะครับ อืมเขาเปิดแล้วก่อนแตกหนึ่ง จะหนีไปไหนจ้าน้องสาวจะหนีไปไหนจ้า อย่างที่บอกครับมันยิงระยะไกลได้ไม่ค่อยดีนะมันก็เลยเข้า damage เข้าน้อยมาก นี่ พี เก้าสิบ พันเมตรเคยเห็นเปล่า พี เก้าสิบ พันเมตรโอ้โหกระสุน เขากำลังยิงมาหาผมเขาไม่รู้ตัวผมมีปืนชาร์จที่ดีที่สุดในโลก อย่าง พี เก้าสิบ แตกหนึ่ง ผมบอกแล้วเขาไม่รู้ว่าผมมีปืนชาร์จที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมอย่าง P พี เก้าสิบ นั่นเองเอ้ยของเอ้ยผมจะเอารถชนคนด้วยนะตานี้ <laughs> โอเคนะครับเขาไม่รู้นะว่าผมมี พี เก้าสิบ นะครับผม แต่นี้เราได้รถ บิ๊กฟุตมาแล้วนะคือรถโอ้ยโดนยิงโดนยิงเชี่ยโดนยิงโดนยิงไอ้สัส โดนยิงโดนยิง เขายิงผมเขายิงผม เขายิงรถอย่างเดียวเลยเขาแบบเหมือนจะทำลายรถนะ ให้ระเบิดนะครับผม รู้สึกว่าเขาจะไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าตอนนี้เขาเขาเดินเขาเดินไปหลังกำแพงนะ ผมจะหลบ นั่นเขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ว่ามีเขาเขายังไม่รู้ว่าผมอยู่โอเคนะผมจะไปตุยหลังเขานะครับผม โอเคตอนนี้เขาควายมากเลยนะเขาเข้าไปในบ้านแล้วนะครับผมผมจะพุ่งเข้าไปชาร์จอัดหน้าเขาเลยนะผม โอเคนะผมโอเคตอนนี้เขาเหมือนเขายังโง่อยู่นะ ถ้าว่าเขา เอ้า เขาไปไหนวะโอ้ยนั่นไงเขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่น เขาเหมือนจะเห็นผมแล้วนั่นไง ไม่ไม่หลังเขาหลังเข้า เชี่ยหลังเข้า โอ้ยเขาหนีไปแล้ว ตอนนี้หลังเข้ามีคนยิงผมมาผมไม่รู้ตำแหน่งนั่นไงเจอแล้ว แต่ผมต้องระวังตัวหลังนะผมไอตัวเมื่อกี้นะมันอาจจะขึ้นมาใช่ป่าวะ โอ้ยนะผมผมโดนยิงผมโดนยิงอุ้ยเจ็บมาก snipe snipe อันเนี้ย snipe โอเคเดี๋ยวผมปั๊มยาแป๊บ ปั๊มยาแป๊บซวยรัวๆ <laughs> โอเค ผมต้องไปเก็บมันให้ได้เนี่ยผมมันบังอาจยิงผมนะครับผมเลือดมันร้อนเลือดมันร้อนน้องเลือดมันร้อน ว่าแต่ผมหาตำแหน่งเขาไม่เจอสักทีหรือสองนั่นไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วขยับขยับ ผมจะทำการ โดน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 โอ้ยเขายิงผมมาอาโจไม่ได้แดกกูหรอกโถชิบหายแล้วคุณผู้ชมผมเหลืออ่าพยาบาลไอ med kit เนี่ยเหลือหนึ่งอันผมต้องใช้อย่างคุ้มค่า ช่ำชองและชักว่าวโอเคตอนนี้เขาควายมากเฮ้ยเขาวิ่งมาหาผมไอ้เหี้ยเก็บกองไฟไว้ใช้คุณผู้ชม เขาวิ่งมาหาผมไอ้เหี้ยเขาดูช่ำชองและชักว่าวมานานนะครับผมเขาน่าจะเล่นเกมนี้มานานนะครับ คุณผู้ชมไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกเอาควายควายควาย ยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไง เอาควายเอ้ย ช่ำชองผมบอกแล้วผมเป็นคนที่ช่ำชองและชักว่าวนะครับผมผมเลยชนะเขาได้โอ้โหไอไอวอลโอ้โหกูฟูครับฟู <laughs> บอลลูนบอลลูนมาเป็นทางผ่านบอลลูน ผมบอกแล้วไม่มีใครยัดผมลงได้เกมนี้อันดับหนึ่งกับผมไม่พลาดเหมือนเกมที่แล้วนะผมไม่โง่เหมือนเกมที่แล้วเราผมฟาร์มกระสุนมาดีตอนนี้เราโอ้โหเลยกระสุนฟู ฟูเลยกระสุนฟูฟู This is full นะครับผม <laughs> นะผมช่ำชองในการเล่น Free Fire นะครับช่ำชองนะครับผม เออและและและชักว่าวนะครับผมเออผมหยุดพูดได้สักที <laughs> โอเค โอเคโอเคตอนนี้อืม airdrop เราจะพุ่งไปเอา airdrop นะคุณผู้ชม ผมว่าต้องมีคนมาเอา airdrop อะเชื่อผมปะแต่ผมจะไม่ดักนะผมจะพุ่งไปเอาเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมไม่ใช่คนลูกไม้นะผมขี้เกียจเล่นลูกไม้นะ ใน airdrop รู้สึกว่าจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนปืนปืนอ่าปืนบักห่ำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอส วี ดี ผมไม่เล่นนะผมพอออกแล้วผมจะเล่นพีเอ้ยผมขอ test ปืนนี้ก่อน ปืนยิงระเบิดนะปืนยิงระเบิดโง่ๆนะผมแต่ผมไม่เล่นนะผมบอกแล้วเกมนี้ผมจะเล่น ไอ พี เก้าสิบเนี่ยทั้งเกมผมบอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งของปืนยิงระยะไกลเลยต้อง พี เก้าสิบนะผมเพราะมันปืนยิงระระยะใกล้ที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมอ่านะครับ บอลลูนมาแล้วบอลลูนมาแล้วบอลลูนแม่งเหมือนบอลลูนพุซซี่เลยว่ะสีชมพูกุดการ์ดปลาโอ้เอาเอาปืนลั่นปืนลั่น ปืนลั่นเว้ยเฮ้ยปืนลั่นตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครมานะครับผม เฮ้ยบอลลูนจะปล่อยปล่อย airdrop ลงมาแล้วปล่อยน่าจะมี ice wall เต็มเลยเท่าที่ผมจำได้นะเออนะครับผม เราต้องระมัดระวังตัวนะครับตอนนี้แม่งมีโดรนมาอีกแกเกลียดโดรนว่ะ โอเค โอ้โห ผม ไม่เล่นขาโอ้ยเฮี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 ยโดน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 ชิบหายชิบหายไอ้เฮียเอ้า ห่วย
ดับหนึ่งกับผมไม่พลาดมันเกมที่แล้วนะผมไม่โง่เกมที่แล้วเราผม